ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาตามแนวทางของพ่อเวนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อเวให้สามสี่ห้านะคะ เลขออกหนึ่งสี่ห้าสุดยอดอีหลีมาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะพ่อเวให้มาแล้วนะคะสามตัวหางเดียวกับสองตัวล่างหางเดียวนะคะ แขนแขนเลยนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ละวันนี้มาตามพ่อเวเด้อพี่น้อง แนวทางของพ่อเวนะคะสามสี่ห้าข้างบนนะคะข้างล่างหนึ่งหากับหาศูนย์สามสี่หาตัดหายสามหาสามสี่สี่หามาหนึ่งสี่หาพี่น้องเอ้ยสี่ห้ามาตรงๆ สุดยอดอีหลีแนวทางของพ่อเวพ่อเวว่าสิบ่เขาอยู่บ่เคยได้เงินแสนน้ำน้ำเลขอันนี้แล้วเพิ่นว่า
<laughs>
เขาอีหลีนะคะ เอฟ ซีกับฝากมาให้คุณบุญมีสองร้อยคะแนน คุณพิษพิษ
พี่สินี
นี ร้อยเก้าเก้าคุณสมบูรณ์สองร้อยเป็นห้าร้อยเก้าเก้าหกร้อยไปเลยหกร้อยคะแนนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะพ่อ
ครับสวัสดี
ให้เพิ่นโชคดีอีกเนาะพ่อเนาะ
แม่นให้เพิ่นโชคดี
ให้โชคดีอีก
เออ
ฝันเราบ่มีแนวทางให้เพิ่นเราบ่พ่อ
เอาก็มีอยู่มันอันเอาง่ายมันก็เลขเพิ่นก็มาตรงเอาคือเก่าว่าแหล้วเพิ่นให้ไปตามเจ
จ้า เพิ่นมาต่องวด เพิ่นว่าจังไดพ่อ
เออเพิ่นก็ว่าสามสี่แปด
ฮึม
อืม
งวดมาหันสามสี่ห้า
สี่ห้า
เออ
<laughs>
งวดนี้สามสี่แปดพี่
น
แม่น
น้อง
าน
สามสี่แปดเพิ่นมีเลขสองโตวบ่พ่องวดนี้
มีอยู่อันสามแปด
สามแปด
สามแปดสามสี่แปดนี่เฮาสิตัดเป็นสามสี่สามแปดสี่แปดเลขอยู่นี่ตรงกันสามแปดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้บนเป็นลนล่างเป็นล่างบ่พ่อ
แม่น
อื
อืม
มเอามันตรงกันสามแปด
แม่นค่ะตรงกันล่าง
วันนี้อาจารย์มั่นใจบนหรือล่างพ่อ
เพิ่นก็ว่าอันทั้งบนเลยซั่นเพิ่นว่าซั่น
มันเน้นบน สามารถไปกลับบนล่างได้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วพ่อฝันดีบ่งวดนี้มั่นใจคืองวดที่ผ่านมาบ่
มั่นใจคือเก่า
อืม
<laughs>
<laughs>
งวดที่ผ่านมาพ่อเหวว่ามั่นใจได้เคยได้เคยถือเป็นแสนกับเลขสี่ห้าบ่พ่อ
แม่น
มื้อนั้นหนูมาสัมภาษณ์ฝนตกเนาะพ่อก็เลยพาหนูเข้าไปนั่งสัมภาษณ์อยู่ในบ้านกับแม่จิต
เออ
โอ้ออกอีหลี แล้วพ่อได้ซื้อบ่
บ่บ่เพิ่นว่าง่าย เพิ่นบ่ขายซื้อให้ซื้อจักเทื่อดอกว่าง่าย
คันเอามาบ่ให้ซื้อคันซื้อแล้วบ่ออกบ่พ่อ
เออ แม่นเพิ่นให้ว่าโปรดภัย
อื มให้มาโพดภัย
เออ บ่ซื้อจักเทื่อก็เจ้าถามว่าเจ้าถือบ่ซั่นโอ้ยบ่แล้วซั่นดอก
อืมคือได้ยินว่าเขาเจ้ามาเกี่ยวข้าวมื้อเลขออกพ่อบอก
เออเกี่ยวเขานี่ล่ะว่าสิลงในนาก่อนหมู่แหละแล้วว่าฝนตกแล้วไปเกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็บอกเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าซื้อบ่
บ่ก็เจ้ามาเราสี่โมงแล้วว่ามันนี่
อื
ก็เจ้าถาม
ม จ้า
อืม
อ้าว สรุปเด้อค่ะแนวทางของพ่อเหวงวดที่ผ่านมาสามสี่ห้างวดนี้สามสี่แปดพี่น้อง ตัดให้สามสี่สามแปดสี่แปดเลขสองโตสามแปดสังเกตดีๆเลขตรงกันอยู่สามแปดนะคะทั้งหมดทั้งมวลนนทิยาเขียนไปกับบนล่างนะคะ อย่าตรงหลายเด้อพี่น้อง บางคนนั่นคันว่าบนก็ซื้อแต่บนจังเลขของแม่ปูเลขปลดหนี้เพิ่นให้ เอ่อหกสามเจ็ด บนเกตสองลางบางคนก็ซื้อแต่สามเจ็ดบน <laughs> เกตสองลางสิมันก็เพิ่นก็ให้ล่างมาออก ให้บนมาออกล่างให้ล่างมาออกบน เพิ่นให้สามเจ็ดบนมันออกสามเจ็ดล่างสิพี่น้อง เอฟ ซี ต้องพิจารณานะคะเพิ่นหาหยังนี่
หาปู
อ้าได้ปูเป็นกิโลสองกิโล แสดงว่าบ่เลิกมันบ่พ่อ
บ่
อืมคนแป๊บเดียว
ข้าเดี๋ยวปูหลายอยู่
มันไป
เริ่มมันแล้วเหรอวะ
อืมอืมแถวบ้านนนทิยาถ้าผู้ใดขยันบ่ได้ซื้อกับข้าวเด้อพี่น้องอยากกินปลาก็ลงหนองน้ำหาปลาอยากกินกุ้งก็อยู่ในหนองนี่อยากกินปูก็อยู่หน้านี่หอยก็มีแม่นบ่พ่อมีหอยหอยเชอรี่หรือหอยโข่ง
แม่นหอยก็มี หอยจูบหอยหยังไปละ
อื
อืมรอน้องนี่ว่านเรา
ม เดี๋ยวนี้พ่อบ่ได้หากุ้งขายบ่คะ
บ่ไปหาขาย
หนาว
หนาว
หนาวผู้ใดก็หนาวเบิด
<laughs> โอ้นี่นี่ก็หน้าพ่อเวแม่นบ่นี่
แม่น
เอาคือเกี่ยวบ่พร้อมกัน
บ่อันนี้ก็น่าหลานพุ่นหน้าพุ่นบ่ง่ายก็บ่เกี่ยวพร้อมกันเมื่อฝนตก
โอ้โอ้งานงานนี่หน้าร้านบ่
เออบ่งาน พอเวนี่แหละพุ่นสุดลงพุ่นแหละ
เอาบ่ความหมายหนู แปลงนี้กับแปลงนี้คือบ่เกี่ยวพร้อมกัน
มันฝนตกแล้วบ่เกี่ยว เออ
อืมเกี่ยวแล้วไปตากไสนี่
ว่านี่แหละพุ่นละทางละทางพุ่นแล้ว
อ๋อ
ถ้าว่าจะฝนตกก็สิไว้นี่
เอาเอาเอาขึ้นบ้านแล้วมันบ่เกี่ยวแต่มันมื้อเลขออกขึ้นบ้าน
เออ บ่บ่ทันละบ่บ่ทันเราขึ้นอยู่มันเปียก
ฝนตก
ยังตากอยู่
เกี่ยววันที่สิบหกมื้อนี้วันที่สิบ
เออ
แปดสิบเก้าแล้วเกี่ยวได้สามมื้อยังขึ้นทันได้ขึ้นบ้าน
สิบเก้า เออ บ่ได้ขึ้นมาฝนตกค่ำ
แล้วอีกแปลงนี้
พระเจ้าคุมเกี่ยวหาบ่เกี่ยวว่างานมันนั่นญาติฝนตกห้ำ
ปีนี้ยังยังบ่ทันได้นอนนาแม่นบ่
บ่
หนูกับหนูไปหาอยู่บ้านหมู่บ้านนี่ บ่เห็นหนูว่ามันพ่อเหวเอางัวนอนนาแล้วพางัวนอนนาแล้วหนูว่า
มีสิ บ่อยู่นาไปแล้วถ้าเมื่อว่าไง
ก็เลยได้มื้อนี้ก็เลยมาเอามอไซค์มาบ่กล้าเอารถใหญ่มาเพราะว่าต้นไม้มันขูดรถขูดสีรถ
จ้า
ทางมันแคบอืม อีกจักหน่อยก็ หน้าแล้งก็สำบายแล้วเนาะพ่อเนาะคนเกี่ยวข้าวหมดก็ปล่อยงัวแล้ว
สำบาย เออ
สรุปเด้อพี่น้องอย่าว่านนทิยาเว้านอกเรื่องเฮาเว้าให้มันได้เวลานะคะ เพราะว่าถ้าบ่คลิปบ่ถึงแปดนาทีก็บ่รู้จะ ลงแบบใดนะคะ ที่นนทิยาลงคลิปสั้นตามเลขลาวคลิปละหนึ่งนาทีสองนาทีบ่ได้หวัง บ่ได้หวังรายได้ลงให้ เอฟ ซี เฉยๆนะคะ อย่างคลิปสั้นห้านาทีสามนาทีสองนาทีนนทิยาลงซื่อๆนะคะบ่ได้คิดหวังผลอีหยังแต่ว่าอันนี้คลิปเต็มก็คือแปดนาทีขึ้นไปก็ขอให้มีรายได้แหน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อเวนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงเดี๋ยวจะเขียนเบอร์โทรให้ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสามสี่ อันนี้บอกเบอร์โทรบ่แม่นบอกเลขเด้อ
<chuckles> สิบโตติ
<laughs>
<chuckles>
ผู้ใดอยากทำบุญกับพ่อเวนะคะ
บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งแล้วเดะนี่เกินแล้ว
ติดต่อนนทิยาโดยตรง ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสามสี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ก็ add ได้บางครั้งก็ add บ่ได้นะคะ แนวทางของพ่อเวสามสี่แปดหางเดียวนะคะ เลขบนนะคะเราสามารถซื้อบนซื้อล่างได้นะคะ ตัดสามสี่สามแปดสี่แปดนะคะ ข้างล่างเพิ่นก็ให้สามแปดเลขอยู่ในนี้จะตรงกันที่สามแปดสังเกตดีๆนะคะ นะคะ แนวทางของพ่อเวก็สามารถไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนนทิยาจะเขียนกำกับว่าไปกับบนล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะคะ ที่ฝาก ค่ากับข้าวมาให้พ่อเวขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮาถ้าเป็นจำนวนคนหลายคน เอ่ออย่างเช่นนนทิยาไปมอบแม่ปูมื้อเช้านี่นนทิยาจะบ่อ่านนะคะ เพราะว่าเฮาเอาความปลอดภัยถึงช่องนะคะ อ่าเรื่อง เงินนี่เฮาก็จะเว้าเป็นคะแนนไปนะคะ บางคนให้สองคนสามคนอาจจะอ่านให้แต่ว่าหลายคนอาจจะบ่อ่านนะคะ จังพระอาจารย์ปริศนาเพิ่นก็ได้เป็นหลักหมื่นนนทิยาก็บ่อ่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ เอ็นดูพ่อเวนะคะ ผู้ใดอยากฝากมาให้พ่อเวรอบสองรอบสามก๊อกสองก๊อกสามนนทิยาก็นำส่งให้นะคะ ขอบคุณพ่อเวนะคะ ที่เอาแนวทางมาให้ทางช่องของเฮานะคะ ถ้าพ่อเวบ่ให้นนทิยาก็ไปบังคับเพิ่นบ่ได้นะคะพ่อเวก็เป็นคนบ่แพงเลขให้ซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ซื้อนะคะ
<chuckles> เพิ่นบ่ซื้อ
เพิ่นเป็นเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้ซื้อมันบ่พ่อ
แม่นมันบ่ซื้อยาเกลือ
เป็นหยังคันซื้อแล้วย้านเคลื่อนหรือจั่งใดพ่อ
อือ เออก็เพิ่นว่าบ่ให้ซื้อว่างานมันอยู่กะเออ
อ๋อเพิ่นบ่ให้ซื้อ
อื
อืมว่าแต่ถึงมา
ผู้ให้ก็ให้อย่างเดียว
เออว่าแต่ถึงมาก็ทำบุญทำนำกันแหน่
จะถูกกระทำบุญนะพ่อเนาะ
ค่ะ
อ่า
คอยแบ่งมาทำบุญซอยค่าน้ำค่าไฟพ่อเหวเด้อค่ะพ่อเหวก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้ว อาชีพเลี้ยงวัวอย่างเดียว
แม่น
งัวก็ถูกถูกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่
เออ
ราคาบ่ถึงหมื่นเลยซุมื้อนี้
เออ แม่นซุมื้อนี้
ก็ต้องเลี้ยงต่อไปเนาะพ่อเนาะ
เลี้ยงต่อไป
ถ้าเราขายก็ขาดทุนแม่นบ่พ่อ
แม่นเห็นอีหลีก็จั่งขายมัน <chuckles>
นนทิยาจะว่าพ่อเหวคนเลี้ยงวัวนนทิยาตามตั้งแต่พ่อเหวมีงัวสองตัวปัจจุบันก็มีสามสี่ตัวห้าตัวหกตัวแล้วนะคะเพิ่นก็เลี้ยงไว้อ้าวให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อเหวนะคะ ตามนี้เลย
เอา เขาคือเก่างวดนี้ก็เอาซื้อเลย
มั่นใจบ่
ครับมั่นใจ <chuckles>
มั่นใจ
<laughs> ฝันดีอยู่แม่นบ่พ่อ
เออฝันดีอยู่
ฝันจั่งใดฝันดีฝันเป็นตัวเลขบ่
โอ้เพิ่นอย่าอย่าให้เล่าซะเพิ่นว่า <chuckles> มันสุภาพ
อ๋อ มันไม่สุภาพบ่ โอเค โอเครู้ว่าเป็นตาเขาอยู่แม่นบ่พ่ออ้าวให้
อา
เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะพูดแต่พูดจริงๆเลขเพิ่นมีแค่สองคู่
แม่น สามแปดมันก็ตัวเดียวกันกับล่างแล้ว
แม่นแม่นเลขบ่หลายตัวค่ะฝันดีจั่งใดจั่งสิมาตามโค้งสุดท้าย
แม่นค่ะ
แม่นเออ
เด้อพ่อพ่อก็ใครอั่นให้แม่จิตทัก ไลน์ไปว่าฝันดีดีฝันเป็นโตมาตามโค้งสุดท้ายหนูก็จะมาถ้าพ่อบ่ทักไปก็แสดงว่าฝันหนูก็จะบ่ได้มานะคะ
โอ้